ทีนี้เราจะมาดูประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ ประพจน์ที่สมมูลกันเนี่ยก็จะต้องมีค่าความจริงเหมือนกันในทุกกรณีเนาะ อย่างในตัวอย่างอันนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนสมมูลนะ เราจะใช้เป็นตัวนี้ขีดสามขีดนะคะ อ่ะ คราวนี้เราจะลองมาดู ประพจน์ที่สมมูลกันโดยดูจากตารางค่าความจริงก่อน อย่างในอันแรกเนี่ย ประพจน์ P แล้ว Q นะ เขาเขาให้เราดูว่าสมมูลกับประพจน์ not Q แล้ว not P ไหมนะคะ อันแรกเราก็ลองมาดู เรามาดูค่า P นะคะ ถ้า P เป็นจริงนะคะ Q เป็นจริง อันนี้เขียน Q กัน P ตรงนี้เป็น P แล้ว Q เนาะ นะ จริงแล้วจริงออกมาเป็นจริงนะคะ อ่ะ กรณีที่สอง ถ้า P เป็นจริงแล้ว Q เป็นเท็จ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นเท็จนะ ส่วนอันที่สาม เท็จแล้วจริงนะคะ ถ้าเท็จแล้วจริงเนาะ ก็ออกมาเป็นจริง ส่วนอันสุดท้าย เท็จแล้วเท็จ ก็จะออกมาเป็นจริง ฉะนั้นค่าความจริงของ P แล้ว Q เนี่ยจะเป็นจริงเท็จ จริงเท็จ เอ้ย จริงเท็จจริงๆนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ลองดู not Q บ้างนะ เมื่อกี้ T Q เป็นจริง not Q อ่ะ เป็นเท็จ จริง เท็จ จริงนะคะ อันนี้ not P นะ นี่ก็ not Q แล้ว not P not P ก็คือ G เอ่อ เท็จเนาะ เท็จ เท็จ จริง จริงนะคะ คราวนี้ not Q แล้ว not P เท็จแล้วเท็จออกมาเป็นจริง จริงแล้วเท็จออกมาเป็นเท็จ เท็จแล้วจริง จริง จริงแล้วจริงมาเป็นจริง ฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่านะคะ ค่าความจริงของ P แล้ว Q เนี่ย อันนี้จริง เท็จ จริง จริง ส่วนของ not Q แล้วนะ P จริง เท็จ จริง จริง มันจะมีค่าความจริงตรงกันหมดเลย เราก็เลยเรียกประพจน์สองอันนี้ว่าสมมูลกันนะ P แล้ว Q จะสมมูลกับ not Q แล้ว not P นะคะ ซึ่งประพจน์ที่สมมูลกันเนี่ยนะ ใน ตรงนี้นะคะ สูตรตรรกศาสตร์ตรงนี้นะ เป็นประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างแรกนะ ให้เราตรวจสอบว่าประพจน์ที่กำหนดให้ตรงนี้เป็นประพจน์ที่สมมูลกันไหมนะ เมื่อให้ P Q R และ S เป็นประพจน์ใดๆนะคะ เราลองมาดูว่าสองข้างสมมูลกันไหม เราจะทำจากข้างนึงไปข้างนึงก็ได้เนาะ ให้มันได้ข้างนึงอ่ะ คราวนี้ ดูข้อแรกนะ ข้อแรกเราจะดูจากตัวหน้านะคะ อันนี้ถ้าเรามองเป็น เป็นหน้าแล้วหลังเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้ประพจน์ที่สมมูลกันนะในการพิสูจน์หน้าแล้วหลังก็จะเปลี่ยนเป็นนะคะ not ของตัวหน้า หรือหลังนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วมิจะกระจายไปนะ เป็น not P นะคะ เวลา not กระจายตรงนี้กระจาย not เนาะ กระจายไปที่ตัวและจะกลายเป็นหรือนะคะ หรือ not Q หรือ R นะ ฉะนั้นเราจะลองจัดกลุ่มนะ not P หรือ R นะคะ อันนี้เหมือนแบบเอาอันนี้กระจายอีกทีนึงนะคะ หรือ not Q หรือ R อ่ะ ฉะนั้นเราจะได้ not P หรือ R มันก็คือ มันก็คือ P แล้ว R นั่นเองนะคะ หรืออันนี้ not Q หรือ R ก็เป็น Q แล้ว R ฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันสมมูลกับตรงนี้เห็นไหมคะ ออกมาสมมูลกันนะคะ สองข้างเท่ากัน แสดงว่าประพจน์อันนี้นะคะ P และ Q แล้ว R จะสมมูลกับ P แล้ว R หรือ Q แล้ว R นะคะนะ ในเรื่องของการสมมูลก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือเราจะพยายามดูว่าสองอันมีค่าความจริงตรงกันทุกกรณี เราก็จะเรียกว่าสมมูลกันนะคะ